สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ มื้อนี้แอดมินนะคะมาติดตามตัวเลขสูตรคำนวณหวยลาวคุณยายนะคะ เป็นจังไดเนาะพี่น้องมีเข้ามีหลุดเด้อ <laughs> แอดเล่เรียนตัวใดเนาะมื้อนี้
อืม
<laughs> นี่คุณยายกำลัง
โอ้ยกูศูนย์หลายกูอยู่ศูนย์ตัวเดียวเนาะ
บ่
อืม
คุณยายเพิ่นเนี่ยเฮ็ดสูตรหวยลาวคุณยายก็ใจดีดีนะคะสิเข้าสิหลุดปานใดยายก็ <laughs> อันยายก็จังไดก่อคุณเล่
อืม
คุณยายเพิ่นก็อยากให้เบิ่งเนาะ
อืม
เจ็ดหกได้ออกเนาะ
หลังจากมื้อนี้นะคะแอดมินก็
แม่นบ่เลย
อืม
เจ็ดหกกับอัน
เจ็ดหกบ่แล้ว
เจ็ดหกกับสี่สอง
คุณเล่นกบอกเลขสันหาสี่สองไหม
เออเพราะว่าสิเว้าอยู่ค่อยคิดได้แล้ว
เจ็ดหก
อืม หาสี่สองอันอันเอียงก่อเพิ่นว่าหาสี่อันหาสี่สองสูงน้ำหนา
เออสมน้ำหนาเนี่ยเอียงก็หาที่สวงมาออกเล่าวก่อนจ่อยเนาะ
นะคะท่านผู้ชมนะคะ โอ้ยแอดมินก็บอกดูก็ดูขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ยี่สิบเอ็ดหวยลาวพัฒนานะคะ คุณยายกะ มีกำลังใจจับหวยนะคะ <laughs> สิเขาหิวแต่ว่าคุณยายบ่ได้จับให้มันหกเจ็ดเนาะคุณยายเนาะ
เฮ็ดเส้นน่ะล่ะลาว
เฮ็ดเล่าเฮ็ดสินว่าซั่นคุณยายว่า
ป้าสิซื้อตัวเก่าอยู่กับเลขใหญ่ที่มันออกมัน มันก็มาให้อยู่เดียวเนาะเฮายังบ่เอาเนาะ สี่สองเนาะ ให้สองสามมาออกสี่สอง เห็นบ่ล่ะ
มันออกสี่สองห้าสี่หกสี่สอง
สี่สองเนาะ โอ้ยมันเหยียดสองมันขี่ลายแห้งเลย
จะเป็นกำลังใจให้คุณยายนะคะคุณยายบอกว่าเพิ่นบ่ได้จับให้เพิ่นว่ามันออกตัวเก่าเนาะไผสิไปซื้อเราว่า
อ้าวขี่ลายก็เอาเด้อ
<laughs> เนาะคุณยายเนาะ
<laughs> อย่า
ตัวเก่าไผสิไปซื้อเฮ้ย
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบ่ถือบ่
ท่านผู้ชมเพิ่นก็เบิ่งเป็นแนวทางอย่างละ
บ่
แต่ว่าแอดมินนะคะเลขเลขสูตรแอดมินนี่เข้าเด้อพี่น้องแต่ว่าเลขแอดมินจะบ่ถูกนะคะแอดมินจะแจกนะคะ
อืม โอ้ยมันมาใหม่เลยนี่มันมาอยู่
จะลงคลิปแจกสูตรนะคะ แจกสูตรเลขเล่าคันบ่เขามาเตะดากเลขสูตรนี่นะจะลงให้นะคะแต่ว่าแอดมินท่านลงดอกมือนี่ <laughs> ให้ท่านผู้ชมไปเอไปเบิ่งเองจับเองนะคะสูตรเลขเล่า โดยตรงเลยค่ะพี่น้อง
นี่แน่ หกเจ็ดคือมา
เอาไม่ตั้งหกเจ็ดกับเจ็ดหกแต่เขาก็บ่กินเข่าทนแล้วเขาจะมาออกกับตัวเก่าบัด
ยังว่านี่เดียว เนาะ
จ้ะ
บอกท่านผู้ชมเชื่อหรือเด้อคันเพิ่นสิอันนี้
อืมสามสี่เนาะคุณยายเนาะ
อืม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่ายายว่าตัวเก่ายายบ่
ไผไผสิไปมากเนาะท่านผู้ชม
อยากจับให้ ยายบ่อยากจับมันตัวเก่า
เอบินจะแจกสูตรหวยลาวตารางเลขล็อกนะคะ
ให้เพิ่นเบิ่งเอาหาเพิ่นนั่นเนาะ
ฟรีนะคะใครบ่ได้เบิ่งนี่เสียใจเด้อพี่น้อง
อืม
ห้ามเลื่อนผ่าน <laughs> เพราะว่าเฮ็ดแล้วบางเทื่อมันก็บ่เข้ามาเข้าแล้วก็เสียใจไหมพี่น้อง ก็เลยอยากแจกสูตรฟรีซะดอก สิบก็ศูนย์เก้าคือคือมาดูแถวคุณป่าเนาะ
อยากจังบ่า
มึงกันนะ
นี่ ว่าไงผิดแล้ว ยายเขาว่าผิดแล้ว อย่างเราสี่สองเนาะ
อืม
ป้าลืมมัน ผู้เขียนก็อยากประสาทดิ คืออะไร อืม
อืมคุณยายว่าคือเป็นจังซี่เนาะสำหรับผู้ชมเลขเลขเล่าไปทั่วทีมแล้วบ่ อันนี้มันมาซีนี่ซีสิยังบ่ได้ก็ขึ้นว่านี่เป็นจังซี่เนาะ
อืม จับให้ดีก็ได้บ่มีเช้านี่
นะคะท่านผู้ชมเห็นบ่เนาะ
บอกท่านผู้ชมมือ
เดี๋ยวขยายขึ้นให้ท่านผู้ชมมันก่อน คุณยายจะจับตัวใด
ว่าคือเฮ็ดตัวใหญ่คักแต่
จะตัวใหญ่ๆนั่นล่ะ
ออกตัวตรงนี้เนาะ
นี่ค่ะเจ็ดแปดสามสี่นะคะ
อันนี้จับอยู่มันตัวเก่า
เดี๋ยวแต่คุณยายเนี่ย
ป้าดมันใหญ่เถอะ เจ็ดห้า
อืม
อืม ไม่ใหญ่เนี่ยตะบึงไงเถอะนะ
เจ็ดห้าศูนย์เก้านะคะคุณยายจับ
นี่มันกลับกันอยู่นี่
เจ็ดแปดสามสี่เจ็ดห้าศูนย์เก้านะคะ
เอาให้รีจักตัวน้องสิ
คุณยายมีตัวเด่นบอกวงกลมไหมท่านผู้ชมเนี่ย
อี ไว้สามหาบ่หาสามว่าท่านเอาให้ วงกลมบ่ห้องเอเล่บดีบ่ได้วงกลมให้เพิ่นได้มั้งเช้า
เขียวกินน้ำไปเขียว
กินแล้ว นี่นะคะคุณยายเพิ่นวงกลมนะคะสามสี่กับหาสาม
ซุ่มนี่ก็ซื้อเอารถนี่ก็ได้หามันมาเนาะ
อืม
หามันมา นั่นว่า
อืม
ท่านผู้ชมบอกท่านผู้ชม อันนี้มันตัวเก่าบ่ได้จับเลยนี่จับให้เพิ่นอย่าบอกหกเจ็ด
คุณคุณยายแล้วของคุณยายเป็นผู้วิเคราะห์นะคะ
ภาษีว่าเอาแต่ตัวเก่าให้แท้ภาษีว่า
เลขมันก็มาแต่อันเดิมๆเนาะที่ท่านผู้ชมเนาะแต่เสียจังใดเนาะ
อ่า นี่
อืมบางเทื่อก็มาใกล้ๆ
ก็เลยงวดก่อนก็เลยบ่กล้าจับให้
อืม
นี่
นี่นะคะตารางคุณยายนะคะนี่เพิ่นอันท่านผู้ชมมากระจับด้วยค่ะนี่ เลือกเอานะคะ
เบิ่งสิกลับให้พร้อม
นี่
ยายสิกลับวางสิ
เขาเจ้ากลับออกกันได้ดอกคุณยาย
อ่ะ
เขาเจ้ากลับออกกันได้เด้ออืม
อ่ะกลับให้ดูอ่ะ
นี่นะคะ อันนี้ในตารางของคุณยายมีแปดเจ็ดเก้าแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้านะคะ
อืม กลับให้โลดนะ
อันนี้มีห้าสามแปดหกหกสี่เจ็ดห้านะคะ
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว
ค่ะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดสามสี่เจ็ดห้าศูนย์เก้าห้าสาม
อันนี้ตัวเก่า บอกเพิ่นแน่นี่
โอ้คุณยายเพิ่นว่าตัวเก่าบอกเพิ่นเดี๋ยวนี้ว่าสั่นท่านผู้ชม แต่ว่ากาย
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งก็บ่แล้วให้เพิ่นเบิ่งในนี่ละห้าอยากซื้อนี่
ตรงกับวันหยังเธอ
หืม
นี่
ตรงกับวันจันทร์บ่บัดนี้
เลขออกกันบ่
อืมจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์มาหั่น
สุกเด้
ฮะ
มันสุก
สุก
งวดสิมานี่บ่
อืม
โอ้มันต้องเฮ็ดเลขผิดคือเก่าตัวนี้
แม่นบ่วะ
โอ้ยมันออกวันพุธบางหันแล้วก็มาศุกร์นี่แล้วก็มาจันทร์ตัวบัดนี้
สุก
ศุกร์บ่ท่านผู้ชม
จันนี่ก็สิบ่มีเจ็ดอีกบ่
เบิ่งลงปฏิทินให้
จ้ะ เฮาต้องเบิ่งเลขล็อกกำลังวันมาใส่กันนำเด้ว่ามันจะเข้าบ่
เนาะ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดสูตรนี่มันต้องเกี่ยว
ใส่เบิ่งเนาะ อืม
มันต้องเกี่ยวเชื่อมโยงกันนะคะ
อืม มักสามสี่กับห้าสาม
อืม คุณยายว่ามักสามสี่
เจ็ดเจ็ดห้าก็จักมาจะใช้กับอันหกเจ็ดก็ขึ้นมาบอก บอกท่านผู้ชมนำแน่เพราะว่า
<laughs> บ่แม่นบ่แม่นเลขมันจะมาตัวเก่าบ่สองสี่จังซี่
คันยายบ่จับให้ก็เอาโลดอันหกเจ็ดนี่
เลือกเอาเนาะ
นี่
อืม
แม่เขียวตรงกับบ้านพระพร้อม
จ้า วันหยัง
ออกวันศุกร์ตรงกับบ้านพระพร้อม
สิบ่สี่สี่บ่บัดนี้
ฮะ
<laughs> มันเบิ่นเด้แต่เก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอันนี้วิเคราะห์นะคะแอดมินวิเคราะห์นะคะ
สี่สองให้สี่สามไปเห็นบอกมันว่าเป็น
เอ
นี่มันมีทั้งบุญทั้งลาง
อ เนี่ยมันมื้อนั้นมันก็ออกสายสี่สามเด้ล่ะงวดที่เฮาอันถูกกันวันพระนั่น
นี่ นี่เด้
เอา เลขเล่าบอกเขาได้ยินมารัฐบาลไทย
เลขลาวมันตรงกับวันอีหยังวันจันทร์ว่ามันบ่
โอ้ ย
นี่เด้
วันจันทร์
โหวันจันทร์เด้อค่ะท่านผู้
สามสี่
อืม
ชม
นี่ทั้งบุญทั้งลาง
ข้างแรม
ข้างแรมนะคะ
อืม
สี่มาอีกคือเก่าเด้เลขข้างแรม
แม่นซีมา
นี่มันสามตรงสาม
สี่สาม
ซีมาแต่ว่า
ตัวตรง
สามสี่นะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินอัน
ข่อยบ่ได้ให้ซี
อ่า
มันมีทั้งบนทั้งล่าง
ให้ท่านผู้ชมนะคะคุณยายเพิ่นว่าสามสี่สี่สามนะคะมันมาทั้งบนทั้งล่างนะคะตัวเด่นเพิ่นนะคะให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เพิ่นกลับเอาเนาะ
อ่า ค่ะให้กลับเอาว่าซั่นคุณยายเพิ่นว่านะคะ
เจ็ดหากระซื้อเบิ่งหามันลอยมา
จะ เลขก็มีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เข้าใจว่าถามเลขไง
นะคะตรงกับวันวัน ตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชม
อืม
ว่าหันของคุณยายกับเขาอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นว่ามันตู่เก่านะคะเพิ่นบ่ได้จับให้เนาะคุณยายเนาะ
ก็มายังสี่แล้วนี่นี่
<laughs> จ้าผู้ใดเข้ามาผู้ใดเข้ามารับชมนะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะและแอดมินก็เป็นกำลังใจให้นะคะเลขก็มีเขามีหลุดเด้อพี่น้อง
ไม่สิลอยมาอีกซะ
นะคะ สัมผัสคุณยายอีกก่อนว่าคุณยายมักอันมันคือมาจังสี่ตัวเก่าจังสี่ว่าซั่นคุณยายเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยนั่งพิจารณาก่อนนะคะให้ท่านผู้ชม
นี่ หวยจังว่านี่แล้ว
เบิ่งก่อนว่าสองเก่าจังซี่เฮาจับได้อยู่บ่คุณป้าแบบจังซี่ลงมาแบบนี้เฮาจับได้อยู่บ่
ได้อยู่ นี่ลงมานี่ก็ได้นี่นี่
โอ้ต้องจับวิธีบอกวิธีจับอันท่านผู้ชมเนี่ยคุณป้าบางเทื่อ
อืม อืม อืม
โอ้หกเจ็ดคุณป้ากับเขาเนาะ
อันนี้
เลขตัวเก่า นี่นะคะ
นี่ก็จับก็ได้นี่
จับก็ได้เนาะสองหาเนาะ
อืม
สองแปดหาเนาะจังซี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชม
อืม อืม ได้
ได้นะคะ
จับลงมาใส่กัน
คุณยายเพิ่นว่าเลขอันนี้คือเป็นแปลกๆเพิ่นว่าเพิ่นนี่อยากให้แอดมินทายไว้ท่านผู้ชมเบิ่งซะก่อนเพิ่นกำลังวิเคราะห์นะคะ
อืม
<laughs> เนาะคุณยายเนาะ
อืม
วิเคราะห์อันตัวอันมาแต่ตัวเก่าว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
นี่นะคะ สามสี่สี่สามมาสองเทื่อเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแอดมินก็มักสามสี่สามสามสี่เด้ นะคะ
เรียกเลี่ยงกันเลยนี่
นี่สองสามสี่ว่าซั่นค่ะคุณยายเพิ่นว่า
สองสามสี่ นี่ก็สองสามสี่
อืมสองสามสี่อันนี้เพิ่นวิเคราะห์ก่อนนะคะแต่ว่าเสียท่านผู้ชมเบิ่งโดนๆก่อนนะคะ
อืม อืม อืม
นี่ค่ะ
กันจับสามตัวกันสี่
ท้ายนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะให้เป็นกำลังใจให้แอดมินนี่เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ นี่ฟ้ามันเลี่ยงนี่นี่นี่สามตัว
อ่านะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะแอดมินจะแจกสูตรฟรีดูได้ตลอดปีตลอดชาติเด้อพี่น้องเออหันบ่เข้ามาเตะดากรวด
อืม
คลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ